สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนอารมณ์มาสักหน่อยนะครับ ด้วยคลิป ROV นะครับผม วันนี้ผมก็เล่น Zanis นะครับ เป็นตำแหน่งป่า ฝ่ายตรงข้ามมีนาคอส อิลันดอร์ ฟอเรนติโน วีล่า แล้วก็ลิกเตอร์ครับ ส่วนฝ่ายเรามีอเลน อลิสนะครับ นาตายา ไวโอเลต แล้วก็ผมนะครับ Zanis นั่นเอง เริ่มต้นเกมแล้วก็ฟาร์ม buff ฟ้านะครับ ตามปกติอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ อิลันดอร์มาเวทป่าเราครับ มาแบบปั่นป่วนเราแต่เพื่อนเราไหวตัวทันนะ เพื่อนเราดีมากเลยมาช่วยเรา นี่แล้วก็ผมอัพ skill 2นะ นี่ได้ first kill first blood นะครับ ผมอัพ skill 2เพราะว่ามันเป็น skill ที่ทำให้ตีเร็วแล้วก็ได้ดูดเลือดด้วยนะครับ แต่ว่าใครจะอัพ1ก่อนก็ได้นะ มันก็ไม่ผิดหรอก เพราะ skill 1อ่ะมันทำให้โจมตีแรง แล้วก็ทำให้วิ่งเร็วด้วย คือเข้าออกได้ง่าย นี่นะขณะที่ฟอร์เรนกำลังไปเอา creep แล้วก็วิ่งไปแจมนะครับผมแย่ง creep เพราะเราเป็นป่าอยู่แล้วนะ แล้วก็ตีกับฟอร์เรนจะเอาเหรอฟอร์เรนจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เราเห็นว่าตามไม่ทันนะครับ แล้วก็ตี creep แล้วก็แยกย้ายนะครับผม นี่ก็มาเอา creep ตรงกลางนะครับ แล้วก็เหมือนฟอร์เรนกับอาเลนจะมีปัญหากันอยู่นะครับผม แล้วก็วิ่งไปแจมนะครับปุ๊บสับไปหนึ่งทีแปลว่าอาเลนได้ kill นะครับ เราได้ค่า assist นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเห็นทางสะดวกครับก็มาเอา Dark Slayer ต่อเลย Zanis นะครับ มันจะยิ่งโจมตีแรง ถ้าเกิดเราได้ assist หรือได้ kill ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เยอะเท่านั้นตอนนี้อาเลนกับฟอร์เรนเอาอีกแล้วครับผม แต่เราไปไม่ทันเนาะ ก็เลยได้แต่วนเลี้ยวกลับมานะครับผม โดนวีล่าเบรกไว้ด้วยเมื่อกี้ นี่ก็มาเคลียร์ creep ก่อน เคลียร์ creep เลนปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ไปเอา creep ป่าต่อนะครับ แล้วก็เห็นฟอร์เรนนะ ฟอร์เรนก็เห็นเราด้วย แล้วก็ไม่สนครับ เอา creep ก่อนปึ๊บ โดนลุม3ลุม1นะ แต่เราก็ trade ฟอร์เรนมาได้นะครับ แต่โดนนาคอสกับวีล่า kill ไปก็ถือว่ายังดีครับ trade มาได้1-1เอาละครับผม นาตายานะครับ จัดการฟอร์เรนเรียบร้อย เรามาช้าไปครับแรกว่าจะมาลาซะหน่อย เอาไม่ใช่ <laughs> แล้วก็วนเวียนวนเวียนครับ นี่เหมือนนาตายาจะเอาต่อนะครับ นาคอสพุ่งมาพลาดแล้ว แล้วก็ใส่เลยช็อตนี้ตีเสร็จปุ๊บโอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะครับ โดนนาคอส punish ใส่ด้วย แต่ว่าเรามี skill หนึ่งในการวิ่งปุ๊บ นี่ครับอาเลนกับฟอร์เรนกำลังซัดกันอยู่ แล้วก็ซัดได้ฟอร์เรนไป ฟอร์เรนก็ได้อาเลนไปนี่ครับเอรันดอร์ blink พลาดนะครับ flicker พลาด แล้วเหมือนจะ skill พลาดด้วย ปล่อยผีเสื้อก็จะแบบหลบไปอีกฝั่งหนึ่งมั้ง แต่ว่าพลาด ข้ามเขตกำแพงไปไม่พ้นครับ ก็เลยตุยเลย เราได้ไป double kill อันนี้ก็มาเอา Dark Slayer ต่อนะครับ คือเป็นป่านี่คือต้องเอา creep ป่าให้ได้เยอะๆ แล้วก็อาศัยเอา object นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับเกมด้วย นี่ไปไหนเลยจ้านาคอสโดนโดน เห็นนาคอสไปป่วนเลนเราเนาะ ไปเอาป้อม แล้วก็หนีตายอยู่แล้วก็ไปซ้อนเลย ฉากนี้นะครับผม นี่เอาอีกแล้วฟอร์เรนฟอร์เรนโอ้ฟอร์เรนแบบว่า flicker หนีไปได้ครับ แล้วก็วิ่งไล่ล่าอยู่นะครับ แต่ว่าเราเลี้ยวผิดทางนะ เพราะเราไม่เห็นฟอร์เรนใน map แล้วก็ไปส่องตามทุ่งหญ้า นี่สัมผัสจินตนาการล้วนๆ สัมผัสพิเศษล้วนๆครับฟอร์เรนก็ warp รอดไปได้ครับผมแล้วก็มาเอา creep ป่าแก้เขินนะครับ จังหวะนี้เรามาซุ่มมาเผื่อมีใครหลุดมาเคลียร์ creep นะ แล้วก็มาจริงนาคอสโผล่มาทำไมล่ะเจ้านาคอสเลือดก็ไม่เต็มแล้วก็รีบเอาป้อมต่อเลยครับเพราะว่าไม่งั้นป้อมจะยิ่งตีเราเสร็จแล้วก็ไปแย่ง creep ป่าเขานะครับ creep ตัวสีฟ้าเนาะ เสร็จแล้วก็มาเอา dark ต่อครับ นี่เป็นตัวที่3แล้วนะครับ เล่นป่าต้องอาศัยเอา object บ่อยๆนะแล้วก็คอยช่วยทีมถ้าเป็น Zanis อะยิ่งแบบว่าได้ assist หรือยิ่งได้ค่า kill เยอะอะมันก็ยิ่งแรงนะเพราะว่า skill ติดตัว จะเพิ่ม damage แบบว่าถาวรเลย คือเอาง่ายๆยิ่งมีส่วนร่วมกับเกมยิ่งมี assist ยิ่งมี kill ก็ยิ่งได้แบบว่าความแรงการโจมตีขึ้นอะ แล้วลิกเตอร์มันใช้ skill แบบว่ากัน damage อยู่นะผมก็เลยแบบว่า หันไปตี creep แทน นี่แต่เหมือนนาตายาไม่จบครับนาตายายังวนอยู่ นี่นาคอสกับฟอร์เรนมั้งนี่แล้วก็ใส่นาคอสก่อนเลยครับนาคอสเหมือนตกใจนะวิ่งผิดในช็อตนี้แบบว่าเอาเรา เหมือนเน็ตหลุดยังไงไม่ทราบนะวิ่งเลยฟอร์เรนเฉยตีทีเดียวก็ตายแล้วเมื่อกี้ นี่แล้วก็ตีป้อมครับผมไม่สนวีล่าครับเพราะเราปล่อย dark มาเลนบนแล้ว คือเกมนี้จบค่อนข้างไวนิดนึงนะนี่โอ้โหกำลังจะวิ่งไปลัดลิกเตอร์เลยครับไม่ทันเอาวีล่าแทนก็ได้วะลงที่วีล่าแทน <laughs> เพิ่มแล้วก็นาคอสพุ่งมาแถมอีกตัวหนึ่งก็จบเกมไปนะครับอย่างไวเลยอันนี้10 กว่านาทีเอง ก็มันเล่นไม่ยากนะส่วนใหญ่เราโจมตี pattern ก็มา skill ulti ก่อนเลยและ skill 2ส่วน skill 1เนี่ยไว้กดใช้ตอนที่เวลาเราโดนพวก skill ที่ทำให้หยุดชะงักหรือแบบ slow เงี้ยกด skill 1คือมันจะหายไปเลยลบ debuff ออกไป แล้วทำให้วิ่งเร็วขึ้นรวมถึงตีแรงขึ้นด้วย ครั้งแรกคือตีแรงปุ๊บแล้วทำให้ศัตรูติด slow คือ skill 1อะดีมากเลยก็อันนี้หมดปกตินะครับเอามา test ป่าไม่ได้เล่นนานแล้วตำแหน่งป่า ก็แน่นอนได้ MVP ไปครับ10 kill แล้วก็ตาย1ตัว assist 3นะครับฝั่งตรงข้ามฟอร์เรนได้ MVP นะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ถ้าเบื่อจากภาคการ์ตูนภาคมังงะแล้วเดี๋ยวจะแบบว่ามาทำคลิปเกมเนี่ยลงสลับไปเปลี่ยนอารมณ์บ้างเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ